สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของข่าวสารทางด้านวงการทหาร ข่าวนี้ก็จะเกิดขึ้นในสงครามรัสเซียนะครับ เมื่อประมาณสามวันที่ผ่านมานี้ครับมันก็มีกระแสข่าวที่บ่งบอกว่า กองทัพเรือรัสเซียโดยเฉพาะในแถบของทะเลดำนั่นนะครับได้ทำการยิงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ในระดับที่เรียกว่าไฮเปอร์โซนิก ซึ่งแน่นอนว่าความเร็วตรงนี้นะครับมันจะต้องเกินห้ามัคอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นการยิงขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกนั้น มันยิงมาจากแท่นปล่อยชายฝั่ง ที่เรียกว่าระบบบาสตันพีครับได้มีการยิงออกมาสองลูกแล้วก็พุ่งตรงมายังเป้าหมายยังพื้นที่ของยูเครนโดยเฉพาะเป้าหมายสำคัญก็คือหน่วยข่าวกรอง เอส บี ยู ซึ่งในวันนั้นยูเครนบอกว่า รัสเซียนะครับต้องการมาโจมตีสำนักงานหน่วยข่าวกรองของยูเครนพวกเขาเนี่ยจึงต้องอาศัยความสามารถเฉพาะตัว ของขีปนาวุธ สาม เอ็ม สองสอง ก็คือ ZIRCON นั่นเองครับสองลูกแต่ทีนี้ปรากฏว่าเมื่อรัสเซียมีการยิงพวกมันออกมาแล้วครับสองลูกในฝั่งของยูเครนได้มีการกล่าวว่าพวกเขาได้สามารถทำการสกัดกั้นขีปนาวุธทั้งสองนี้ครับล่วงลงมาได้แต่ว่าอีกหนึ่งแหล่งกระแสข่าวเขาบอกว่ามันล่วงเองเนื่องจากว่าเครื่องยนต์นั้นมันเกิดความผิดพลาด ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ไหนก็ตามแต่นะครับแต่สิ่งที่รับทราบได้ก็คือว่า ยูเครนเขาสามารถไปทำการเก็บเศษซากของขีปนาวุธ ZIRCON ได้ทั้งสองลูกครับ จนกระทั่งซากของขีปนาวุธตัวนี้นะครับก็ถูกส่งไปยังฝ่ายวิจัยที่เกี่ยวข้องกับอาวุธ มันก็เลยทำให้ยูเครนบอกว่า ขีปนาวุธ สาม เอ็ม สองสอง ZIRCON เนี่ยนะครับมันเป็นขีปนาวุธหลอกลวงชาวโลกครับ ได้มีการไปพูดถึงบริษัท Tactical Missile Corporation ที่มาจากรัสเซีย รัสเซียกำลังสร้าง product หนึ่งขึ้นมาที่เรียกว่า สาม เอ็ม สองสอง ซึ่งในความเป็นจริงก็คือว่าไอ้ missile แบบนี้นะครับมันไม่ได้มีพิษสงอะไรที่มันร้ายกาจแต่อย่างใดครับ เหมือนพวกเขาเนี่ยมีการกล่าวหลอกลวง โดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมนะครับที่ต้องการโหมกระพือว่าขีปนาวุธ ZIRCON นั้นมันเป็นสุดยอดขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ที่แต่เดิมนั้นมันสามารถไปโค่นเรือรบของต่างชาติได้ครับ ทีนี้มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่า ยูเครนนะครับหลังจากที่มีการตรวจสอบซากขีปนาวุธทั้งสองลูกนี้แล้วครับในเบื้องต้นเนี่ยเขาพบว่า ตลอดลำตัวของขีปนาวุธเนี่ยนะครับมันมีน้ำหนักเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมตามที่ยูเครนมีการคาดเดา แต่ว่าที่มันเด็ดสุดอะไรรู้ไหมฮะ หัวรบเนี่ย มันหนักเพียงแค่ สี่สิบ กิโลกรัม ซึ่งเขาบอกว่ามันเบามาก มันไม่เหมาะสมเลยฮะ ที่จะกลายเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือรบผิวน้ำ ถึงแม้ว่าขีปนาวุธแบบนี้นะฮะ ความประสงค์หลักเนี่ยก็คือการนำไปเล่นงานเรือผิวน้ำ แต่รัสเซียกลับได้มีการนำมันมาครับ มาโจมตีพื้นที่ทางบก หัวรบ สี่สิบ กิโลกรัม มันจะไปยาไส้อะไรฮะ เขาก็ต้องการไปพูดถึงนะครับ ขีปนาวุธที่รัสเซียมีการยิงออกมาบ่อยๆ นั่นก็คือคินซาน คินซานเนี่ยนะครับ มีหัวรบถึงครึ่งตันเนี่ย ก็คือ ห้าร้อย กิโลกรัม สามารถโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้ หรือจะนำมาเปรียบเทียบกับขีปนาวุธตัวอื่นๆนะฮะ เช่น เค เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง เค เอส ห้าห้าห้า หรือจะเป็นคาลิบนะฮะ หัวรบเนี่ยก็ต้องมี สี่ร้อย กิโลกรัม อย่างขีปนาวุธโอนิกก็ต้องมีหัวรบประมาณ สามร้อย กิโลกรัม หรือแม้กระทั่ง เค เอส สามหนึ่ง เค เอส สามห้า ก็ยังมีหัวรบอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม แต่ว่าทำไปทำมานะครับ หัวรบขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ก็ยังคงมีความสามารถที่จะไปทำการจมเรือรบผิวน้ำที่มีระวางขับน้ำสัก สี่พัน ตัน ถึง ห้าพัน ตันได้อย่างสบาย แล้วไอ้ขีปนาวุธ ZIRCON เนี่ยนะครับ ไอ้ สาม เอ็ม สองสอง เนี่ย มีหัวรบเพียงแค่ สี่สิบ กิโลกรัม มันจะไปพอยาไส้อะไร ยูเครนเขาก็บอกว่านี่คือการลวงโลกนะครับที่มาจากฝั่งรัสเซีย เขาทำให้ขีปนาวุธเนี่ยนะครับ ZIRCON เนี่ยแต่เดิมนั้นก็มีพิสัยการทำการเพียงแค่ สี่ร้อย กิโลเมตร แล้วก็ข้ามมาถึง หกร้อย กิโลเมตร แล้วทำอย่างไรครับให้ ZIRCON เนี่ย ยิงได้ไกลขึ้น เป็นระยะทางกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร ให้ปูตินนั้นสามารถนำมาโฆษณาชวนเชื่อได้ว่า ขีปนาวุธแบบนี้นะฮะสามารถไปจมเรือรบ ของอังกฤษได้ แล้วก็สามารถวิ่งด้วยความเร็วไฮเปอร์โซนิก เก้า มัค แล้วก็มีระยะทางการเดินทาง หนึ่งพัน กิโลเมตร ซึ่งยูเครนได้มีการวิเคราะห์ว่า แต่เดิมนั้นนะฮะขีปนาวุธตัวนี้อาจจะมีหัวรบที่มันมาก ก็อยู่ที่ประมาณหลักร้อย อาจจะร้อยกว่า แต่พวกเขาต้องการ ทำให้ระยะการโจมตีนั้นมันไกลขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างว่าจาก สี่ร้อย กิโลเมตร เป็น หนึ่งพัน กิโลเมตร พวกเขาก็ต้องทำยังไงรู้ไหมฮะ ก็ต้องลดขนาดหัวรบที่มันเล็กลงมา เมื่อขนาดเล็กลงมาและมันจะไปพอยาไส้อะไรนะครับ แต่ว่าความพิเศษที่ได้รับมาก็คือว่าไอ้เจ้า ZIRCON เนี่ยนะครับ มันมีความไวจริงฮะ ในระดับที่เรียกว่าไฮเปอร์โซนิก ซึ่งมันก็จะเป็นอุปสรรค โดยตรงต่อระบบป้องกันภัยอากาศ ที่สำคัญก็คือว่าไอ้เจ้า ZIRCON นะครับมันมีราคาที่แพงมากครับ แพงกว่าเพชร แพงกว่าทอง ยูเครนต้องการจะสื่อว่าราคามันแพงเวอร์ไปหน่อย ค่าโฆษณามันก็เวอร์ไปหน่อย แต่ประสิทธิภาพของมันนั้นมันไม่สมราคานะครับที่ยูเครนเนี่ยเขามีการกล่าวไว้ หรือจะกล่าวอีกนัยยะหนึ่งก็คือว่า ZIRCON ผลิตมาเพื่อเป็นเหมือนตัวล่อเป้าระบบป้องกันภัยอากาศที่มีราคาแพงที่สุด ก็เท่านั้นเองครับมันไม่ได้มีอะไรเหนือชั้นนะครับนี่คือการจับโป๊ะขีปนาวุธ ZIRCON ที่ปูตินบอกว่ามันเป็นหนึ่งในห้าของขีปนาวุธนะครับที่มันสุดยอดที่สุดแล้วครับขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่รัสเซียมีการผลิตออกมายูเครนต้องการจะสื่อว่ามันโหลยถ้วยนะฮะมันไม่ได้สมกับคำโฆษณาชวนเชื่อที่มาจากฝั่งของรัสเซีย